อายอ่ะคนต้องดูเยอะแน่ๆเลย
สัมภาษณ์ใคร
เต๋าครับ
มาน้องตี
เพลงเพลงเพลงอะไรก็ได้
โอเคได้ได้ได้ จะจัดให้
กูว่าแล้ว
ถ้ายินเทียบเบสดิ
ส่งสูงทุกเพลง โอ้ย
ไม่ดังไม่ดัง ไม่ดังด้วย
ใช้ได้ใช้ได้
ยัง
อย่าไปปรับอย่าไปปรับ
ยังไม่มี
พร้อมไหมครับเฟรม กล้องพร้อม ห้าสี่สามสองมา
ผมไม่ได้ขอเพลงนี้ไม่เป็นไรครับ
ตบมือ
ครับผม ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคชาโชคโชชาคชาโชครับผม ที่เรา คุยค้างกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าจะมีหนุ่มน้อยนักล่าฝันจากบ้าน True af8 มานะครับผม สัปดาห์นี้เราก็ จะได้เจอเขาตัวเป็นๆกัน เลยทีเดียวเชียว ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขอเชิญพบกับน้องเต๋าจากบ้าน True af8 ครับผม เชิญเชิญนั่งครับ
นะครับ นะครับ
เพลงลง จะไปร้องอะไรล่ะ
โอ้วันนี้แฟนคลับมาเยอะเลยนะครับ
เยอะเยอะครับสองคน
ก็ เอาเป็นว่าผมขอเริ่มจากคำถาม basic basic ก่อนเลยนะครับที่จะต้องถามทุกคนคือ
ครับครับผมครับ
ผมอยากถามคุณว่าคุณรู้สึกยังไงครับกับการที่ได้เป็นหนึ่งในสิบสองนักล่าฝันตัวจริงของบ้าน af8
<laughs> หนาวหนาวนะ <laughs> ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เป็นตัวจริงสิบสองคนนะครับ รู้สึกภูมิใจมากครับ
อืม
รักทุกคนครับ
โอ้ย แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับกระแสที่ว่า คุณ มีหน้าตาเป็นอาวุธมากกว่าเสียงของคุณครับตอนที่อยู่ในบ้านพอเริ่มจากวีคแรกมา คอนเสิร์ตจากวีคแรกจนถึงวีคหลังๆนี่คือ
ครับผม
เขาจะเริ่มเห็นว่า คุณใช้หน้าตาของคุณมาก่อนเสียงนะฮะ
ก็ ต้องยอมรับนะครับ ผมยอมรับครับเพราะความสามารถผมยังไม่ไม่ถึงขั้นนะครับแต่ว่า ผมจะตั้งใจพัฒนาทำเต็มที่ครับเพื่อ ทุกๆคนนะครับ แล้วก็
อืม
สำหรับที่กรรมการเลือกผมมานะครับ หน้าตาก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ความสามารถต้องเหนือกว่าหน้าตาครับ
แต่ก็มีข่าวที่ คนข้างนอกเขาแอบเมาส์กันมาเหมือนกันนะครับว่าถึงคุณจะหน้าตาดีแล้วแต่ในบ้านเนี่ยคุณยังหน้าตาดีแพ้ เพื่อนนักล่าฝันอยู่คนหนึ่งครับคือไทป์ วี หนึ่งนะคุณรู้สึกยังไงครับ
ก็ ตอนแรกผมก็ไม่ชอบขี้หน้าเขาอะไรครับ
เคยคิดมีอยากจะแบบตบมีอยากจะต่อยอยากจะถีบ
เขาแย่งปลาร้าผมกินนะครับ
ในบ้านบ้างไหม
ในบ้านแย่งปลาร้าผมกินหมดเลยคืรับ
อ ม
ก็แต่ตอนนี้เขาก็โอเคก็แล้วครับเขาก็ เป็นณเดชน์อะไรของเขาไปครับ เพอเจอร์ครับคนเนี้ย
เอาครับเรากลับมาคำถาม
ครับผมครับ
ที่ผมคิดว่าสาวๆหลายคนคงอยากรู้นะครับว่า
ครับผม
คุณคิดว่าส่วนไหนของคุณเซ็กซี่ที่สุดครับ
ตัวเองใช่ไหมครับ
ครับของของตัวเองครับ
อ่าอะไรดีอ่ะ ผมยังไม่เคยคิดเลยครับเรื่องนี้
คิดซะสิครับ
ขอเวลาแป๊บนึงนะครับขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
เร็วนะครับเดี๋ยวเวลาไม่พอ
ชิมแล้วเหรอครับ
โอ้โห
อ่าอาจจะเป็นที่ที่ตาครับ
ทำไมคุณถึงคิดว่า ทำไมคุณถึงคิดว่าต่างคุณเซ็กซี่อะครับ
ตาบนกุ้งยิง พรุ่งนี้จะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วครับหมอครับเคลียร์ออกกันหน่อยครับ ส่วนที่ตาครับตาครับคุณลองจ้องตาผมเนี่ย คิดคิดว่าไงบ้างครับ
ครับก็งั้นๆนะครับ
รอเล่นรอเล่น
ไปกับคำถามสุดท้ายนะครับที่มี เป็นข่าวก็สิบที่ได้ยินกันมาหนาหูเหมือนกันว่าตอนอยู่ในบ้านเนี่ยคุณไม่กินเส้นกับเพื่อนนักล่าฝัน วี สาม อะครับ
ใครครับ วี สาม ใครครับ วี สาม
คชา วี สาม อะครับผม
อ๋อ ไม่ครับที่ไม่จริงไม่จริงครับผมนอนด้วยกันทุกวันครับ
ได้ข่าวว่าไม่ถูกกันนะฮะ
ไม่ถูกกัน ผมไม่เคยแยกเขาเลยครับ
แล้วครับ
ครับผมนอนด้วยกันตลอด
แล้วอยู่ในบ้านนี่เป็นยังไงมายังไงครับ
คือเป็นยังไงมายังไงคือ
เรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ย
ความสัมพันธ์
ก็คือเป็นเพื่อนกันดีไม่ได้ไม่มีไม่ได้ไม่กินเส้นกันตาม
เอาไม่จริงครับเป็นเพื่อนกันสนิทกันครับ
อืม แล้วผมคิดว่าคำถามเหล่านี้นะครับคงจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเข้าถึงผู้ชายคนนี้ได้มากขึ้นครับเศรษฐพงษ์เพียงพอเต๋า af8 ครับผม
เอากัน
จบแล้วเหรอ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอ้ย
ไอ้คู่นี้มันมันมันมี
คิดคำถามไม่ทันคิดคำถามไม่ทัน
dead air เยอะไป คือมันเว้นนิ่งเงียบกันนานเกินไปหรือเปล่ามันก็เลยแบบขาดลูกบุกลูกอะไรอย่างนี้
อยากจะบอกว่าคำถามเป็นของแอนผมไม่ได้กินของเต๋าเลยผมเลยด้นเอา
คำถามเป็นของแอนครับ